สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราออกจากสนามบินสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ แล้วก็เช่ารถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปท่าเรือดอนสักนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราลองดูผ่าน Google Map แล้วอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายผ่านเมืองเนี่ย ก็จะเร็วกว่าไปสัก 4 นาที ก็เลยลองดูมาเส้นนี้ ดูนะครับ โดยปกติแล้วมันสามารถ ไป ได้ทั้งซ้ายและขวาก็คือถ้าเกิดไปทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะผ่าน แถวตัวเมืองสุราษฎร์
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวาที่ทางแยกท่าเตยเข้าสู่ถนนหมายเลข 417
แต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวาก็จะเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับ ก็จะไปที่ท่าเรือดอนสักได้เหมือนกัน ถ้าเรามีเวลานะครับ ถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะแรดนะครับ เกาะแรด มันจะอยู่ใกล้ๆกับทางไปท่าเรือดอนสักนะครับ เกาะแรด สามารถเอารถข้ามฟากไปได้นะครับ มีสะพานข้ามฟากประมาณครึ่งกิโล นะครับ เป็นแบบชุมชนชาวจีน ชาวประมงนะครับ แล้วก็มี โฮมสเตย์มีร้านอาหารนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้ามีเวลานะครับ จากเส้นทางตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเกาะแรด เกาะแรดนี้สะกดสระแอรอเรือตอเต่านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทางนะครับ ก็คือ จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ คลองปากแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ก็คือถนนเส้น 420 นะครับ เราขับมาตามทางถนนหมายเลข 420 ด้านหน้านะครับจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปี คือขับรถมาแบบดู จากระยะไกลนี่คือดูแบบสะพานชันมากเลยนะครับ <laughs> เห็นแล้วแบบเสียวเลยอ่ะ สูงขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ <laughs> คือมันชันขนาดนี้เลยเหรอ ชื่อว่าสะพานศรีสุราษฎร์นะครับ สร้างเมื่อ 2556 อุ้ยแอบสูงเสียว <laughs> แอบสูงเสียว เออสูงอ่ะ สูงเห็นวิวสวยเลยนะครับ เออ สูงดี <laughs>
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 420 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 401
เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลายังไงนะครับ อาจจะแวะหลวงปู่ทวด รูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่า อยู่บนเส้นทางที่จะไป ท่าเรือดอนสักเหมือนกันนะครับ ไหนๆเราก็เช่ารถ แล้วนะครับ ก็ เป็นจุดเด่นของการเช่ารถก็คือเราอยากแวะไหนก็แวะได้ เราอยากไปไหนก็ไปได้ แต่ต้องคำนึงถึงเวลาลงเรือด้วยนะครับ ต้องถึงท่าเรือดอนสัก ซีทรานเฟอร์รี่เที่ยงครึ่ง นะครับ ต้องทันเที่ยงครึ่ง ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะครับ มันเป็นบ้านคนนะเนี่ย
เลี้ยวขวา
วัดดอนสัก ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
องค์ท่านใหญ่จริงๆครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอุ้ยเรามีบุญนะเนี่ย อุ้ยขนลุก เย่เย่ เนื่องจากไปชะโงกทัวร์นะครับ ไม่ได้ใช้กิมบอลนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ คือเราต้องทำเวลา ถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวเกาะแรดต่อ ขึ้นไปเลยครับ
ได้ละแม่เนาะเข้ามาสู่เนื้อนาบุญข้ามสะพานบางมัดขาวมากราบหลวงปู่ทวดมาบูชา นะให้เป็นสิริมงคล ดอกไม้รับได้เลยจ้ะคุณนายรับได้เลย นะไม่ต้องถามใครว่าราคาเท่าไหร่ นะนำไปกราบหลวงปู่ไปบูชา